ก้าวแรกที่มั่นคงของธุรกิจเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในนามบริษัทมีเดียเน็ตเวิร์กรีเทลจำกัด เพื่อประกอบธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้าสื่อโฮมเอนเตอร์เทนเมนต์ ต่อมาเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท ดี เอ็น เอ สองพันสอง จำกัดมหาชน โดยเครื่องหมายการค้า ดี เอ็น เอ Enjoy Every Day ปัจจุบันบริษัทดำเนินธุรกิจหลักประกอบด้วย ธุรกิจจำหน่ายสินค้าสื่อโฮมเอนเตอร์เทนเมนต์ เพื่อความบันเทิงในครอบครัว โดยจำแนกประเภทสินค้าได้เป็นสองกลุ่มได้แก่ กลุ่มที่หนึ่ง สินค้าประเภทภาพยนตร์และเพลง ซึ่งถือเป็นสินค้าหลักของบริษัท เช่น ภาพยนตร์ การ์ตูน
ว่ายบนอากาศอะไรล่ะ
คอนเสิร์ต เพลงเป็นต้น โดยบริษัทจะทำการจัดหาและจำหน่ายสินค้าดังกล่าวในทุกรูปแบบของเทคโนโลยี ทั้ง Blu-ray ดี วี ดี วี ซี ดี และ ซี ดี เพื่อให้สอดคล้องกับรูปแบบการรับชมและรับฟังในแต่ละครอบครัวซึ่งแตกต่างกัน กลุ่มที่สอง สินค้าประเภทสิ่งพิมพ์ เช่น หนังสือพิมพ์ นิตยสารรายสัปดาห์ รายปักษ์ รายเดือน และพ็อกเก็ตบุ๊กเป็นต้น บริษัทมีช่องทางการจำหน่ายสินค้าทั้งขายปลีก ผ่านช่องทางการค้าปลีกของกลุ่มบริษัท และร้านค้าร่วมบริการกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดทั่วประเทศ รวมทั้งช่องทางการจำหน่ายแบบขายส่ง ทั้งนี้บริษัทให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการ โดยมีการติดตามและวิเคราะห์เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวสินค้าคงเหลืออย่างใกล้ชิด ผ่านระบบการบริหารสินค้าคงเหลือออนไลน์ ที่เชื่อมโยงสาขาทุกแห่ง ซึ่งจะช่วยให้สามารถบริหารจัดการสินค้าคงเหลือได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้บริษัทมีนโยบายในการจัดหาลิขสิทธิ์ของภาพยนตร์ในรูปแบบออนไลน์เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ที่สามารถดำเนินการได้ในทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์และเพลง สิทธิ์ในการนำภาพยนตร์แพร่ภาพในโรงภาพยนตร์ สิทธิ์ในการจัดทำแผ่นภาพยนตร์ และสิทธิ์ในการนำภาพยนตร์ดังกล่าวแพร่ภาพทางสื่อโทรทัศน์ รวมถึงการมีแนวคิดที่จะพัฒนาช่องทางการจำหน่ายของธุรกิจให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี และพฤติกรรมผู้บริโภคที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อรักษาศักยภาพในการแข่งขัน อาทิ การดาวน์โหลดภาพยนตร์ที่มีลิขสิทธิ์ผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นต้น ธุรกิจสื่อโฆษณาและบันเทิง กลุ่มบริษัทประกอบธุรกิจบริหารจัดการช่องสัญญาณของสื่อต่างๆ โดยรับรู้รายได้ในลักษณะค่าโฆษณา โดยบริษัทเข้าทำสัญญาในการบริหารจัดการโฆษณาในช่วงข่าวต้นชั่วโมง
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยืนยัน
ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
สหรัฐอเมริกา ที่สนามบินอู่ตะเภา
ของกรมประชาสัมพันธ์
เพื่อเก็บข้อมูลด้านสภาพอากาศไม่เกี่ยวกับด้านความมั่นคง
นายสุรพงษ์ โตวิจักษณ์ชัยกุล รัฐมนตรีว่าการ
รวมทั้งประกอบธุรกิจบันเทิงอันเกี่ยวเนื่องกับเพลง ด้วยการผลิตและสร้างสรรค์งานเพลง ทั้งในรูปแบบงานเพลงประกอบโฆษณา ภาพยนตร์ ละคร รวมทั้งอัลบั้มเพลง ซึ่งเน้นแนวอินดี้และการจัดหานักแสดงเพื่อร่วมกิจกรรมเพื่อความบันเทิงต่างๆ ปัจจุบันมีศิลปินในสังกัดอาทิ Tattoo Color
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร
Slur
เราคงไม่รู้สึกเจ็บอะไร
The Richman Toy
รักเขาที่แต่ละอู
The Jug
แล้วคงต้องยืนเววาไม่เจอแล้ว
The Year
รักกันดีแต่เหมือนเดิม
และยารินดาเป็นต้น
สามารถได้ยินความคิดใคร
บริษัทไม่เคยหยุดนิ่งที่จะสร้างสรรค์ประสบการณ์แห่งความบันเทิงที่หลากหลาย ไร้ขีดจำกัดอยู่เสมอ ส่งผลให้เรากลายเป็นผู้นำธุรกิจในสายเดียวกัน ด้วยวิสัยทัศน์ที่ล้ำหน้ามองการไกล และเข้าถึงจิตใจของผู้บริโภคมาโดยตลอด วันนี้เราจึงเป็นสุดยอดผู้นำสื่อโฮมเอนเตอร์เทนเมนต์อย่างแท้จริง ด้วยผลประกอบการที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง และโครงข่ายธุรกิจที่เปรียบเสมือนแม่เหล็กดึงดูดทั้งลูกค้า และพันธมิตรทางธุรกิจชั้นนำหลั่งไหลมาให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ก้าวสำคัญครั้งต่อไปของบริษัท ดี เอ็น เอ สองพันสอง จำกัดมหาชน คือการยืนหยัดการเป็นองค์กรคุณภาพ สรรสร้างสื่อโฮมเอนเตอร์เทนเมนต์คุณภาพ เพื่อสังคมคุณภาพอย่างไร้ขีดจำกัดตลอดไป